2025 Kawasaki Versys 1100 ยกสูงทางเรียบ อัพไซส์เครื่องยนต์ เปิดตัวปลายปี 2025 Kawasaki Versys 1100 รถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตยกสูงรุ่นใหม่จากค่ายเขียว Kawasaki หลังอัปเกรดเพิ่มความจุเครื่องยนต์ เพิ่มเทคโนโลยี เตรียมเปิดตัวปลายปีนี้เพื่อท้าสู้กับ Honda NT 1100 พร้อมลุ้นพี่น้องเครื่องใหญ่ในสไตล์อื่นอย่าง Ninja 1100 และ Z 1100 ที่มีแววจะเปิดตัวตามมาในอนาคต ในปัจจุบันรถมอเตอร์ไซค์สายเที่ยวรุ่นใหญ่ของทางค่ายเขียว Kawasaki นั้นจะมีอยู่ด้วยกัน 2 รุ่นหลักคือ Ninja 1000 ที่เป็นสายเที่ยวสไตล์สปอร์ต และอีกรุ่นที่เป็นสายเที่ยวยกสูงอย่าง Versys 1000 ที่ถึงแม้จะยกสูง แต่ก็ยังมาพร้อมชุดล้อขนาด 17 นิ้ว และยางสำหรับขับขี่บนทางดำเป็นหลัก อันที่จริงก็ยังมีสายเที่ยวที่หลุดโลกอย่าง Ninja H2 SX ที่มีตำแหน่งการตลาดที่พิเศษในแบบของตัวเองแยกออกไปอีกต่างหาก ซึ่งข้อมูลของ 2025 Kawasaki Versys 1100 นั้นก็ไม่ใช่แค่ข่าวลือแบบไม่มีมูล เนื่องจากมันเป็นข้อมูลที่หลุดออกมาจากเอกสารการจดทะเบียนของประเทศออสเตรเลีย ที่ระบุถึงรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ที่มีรหัสชื่อรุ่นว่า KLZ 1100B โดยเราสามารถรับรู้ได้ว่ามันเป็นรถยกสูงรุ่นใหม่เนื่องจาก Versys 1000 รุ่นปัจจุบันนั้นถูกจดทะเบียนด้วยรหัสรุ่นว่า KLZ 1000B แปลว่ารถรหัสใหม่ที่ว่านี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจาก Versys 1100 ร่างอัปเกรด โดยในตอนนี้เราก็ยังไม่มีรายละเอียดทางเทคนิคเกี่ยวกับตัวรถ แต่ถ้าหากเทียบกับรถรุ่นปัจจุบันที่จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียง ปริมาตรกระบอกสูบ 1,043 ซีซี ที่ให้พละกำลังสูงสุด 118 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 102 นิวตันเมตร เราก็จะเห็นได้ว่าทางค่ายไม่จำเป็นต้องพยายามมากนักในการเพิ่มความจุเครื่องยนต์ให้ถึงชื่อรุ่น ทางด้านพละกำลังก็สามารถคาดหวังได้ว่ามันจะเพิ่มขึ้นจากเดิมเล็กน้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก โดยเฉพาะในยุคที่รถมอเตอร์ไซค์คลาสกลาง เริ่มขยายขนาดความจุเครื่องยนต์จนใหญ่เกือบ 1 ลิตร และมีแรงม้าที่เทียบเท่า Versys 1000 เป็นเรื่องปกติ การอัปเกรดสำคัญที่น่าสนใจคือในเรื่องของเทคโนโลยีที่คาดว่าจะมีการติดตั้งเรดาร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เปิดช่องให้สามารถใส่เทคโนโลยีตัวช่วยขับขี่อย่าง Cruise Control หรือ Blind Spot เข้ามาได้ เพื่อให้มีความทันสมัยทัดเทียมกับคู่แข่ง แต่ระบบที่ว่านี้ก็อาจจะไม่ได้มีอยู่ในทุกรุ่นย่อย และอาจจะถูกสงวนไว้ใช้แค่ในรุ่นท็อปอย่าง SE ที่จะมาพร้อมกับโช้คหน้าหลังไฟฟ้า 2025 Kawasaki Versys 1100 คาดว่าจะถูกเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้เป็นอย่างเร็ว โดยมันจะกลายมาเป็นคู่แข่งที่ใกล้เคียงกับ Honda NT 1100 ที่เป็นสปอร์ตยกสูงสายทางเรียบเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ก็ยังมี Suzuki GSX S1000 GX และ BMW S1000 XR ที่มีรายละเอียดของตัวรถแทบจะเหมือนกันในทุกด้าน แต่มีความสปอร์ตมากกว่า หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย